ใครได้ประโยชน์จากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนนะฮะจากการปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆตอนนี้ปรากฏว่าไม่เพียงพอต้องมีการผลิตจรวดเพิ่มเติมเพื่อส่งไปยังยูเครน ขณะเดียวกันก็มีการประเมินว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ สหรัฐอเมริกาจะไม่มีเพียงพอ สนับสนุนไปยังฝั่งไต้หวัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะก็ประกาศชัดเจนว่าจะใช้ไต้หวันเป็นสมรภูมิเหมือนกับใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิโดยสหรัฐใช้พื้นที่ลักษณะดังกล่าวเนี่ย นะทางจีนเขาก็ไม่กลัวเหมือนกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศยังคงส่งผลกระทบต่อพวกเราคนไทยไม่ว่าจะอยู่ประเทศใดของโลก ในเชิงปรากฏการณ์ยูเครนก็มีการอ้างรัสเซียทิ้งบอมนะครับถล่มโรงเรียนมีคนตายถึงหกสิบรายนะครับกลุ่ม จี เจ็ด เกี้ยวกราดจะโดดเดี่ยวมอสโกหนักหน่วงมากขึ้น นะครับเกรงว่าจะมีผู้เสียชีวิตถึงหกสิบรายหลังระเบิดลูกหนึ่งใน โรงเรียนประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกของยูเครนจากการเปิดเผยของประธานาธิบดีเซเลนสกี้และผู้ว่าแคว้นในขณะเดียวกันกองกำลังรัสเซียยังคงเดินหน้ายิงถล่ม ที่หลบซ่อนสุดท้ายของกลุ่มต่อต้านยูเครนในมารีอูโปลเมืองท่าเมืองท่านะครับภาคตะวันออกเฉียงใต้ของ ประเทศนะครับในขณะที่ สตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาทำเซอร์ไพรส์นะครับ มอบดอกไม้เยือนยูเครนนะครับเมียเซเลนสกี้ชื่นชมฮะกล้าหาญอย่างมาก จิลไบเดน สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเดินทางเยือนยูเครนโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับพบกับโอลีนาเซเลนสกานะครับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นการหลบภัยของบรรดาพลเรือนที่ต้องพลัดถิ่นฐานอันเนื่องมาจากสงครามการเดินทางไปอย่างกระทันหันครั้งนี้ นะฮะทำให้ฝั่งรัสเซียนั้นไม่ทราบนะแล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจ นะครับให้กับฝั่งยูเครนทำการสู้กับ รัสเซียต่อไป นะครับในขณะที่เตือน EU แบนนำเข้าน้ำมันไร้ผลนะครับกลับช่วยเพิ่มรายได้แก่รัสเซีย มาตรการแบนน้ำมันดิบนะครับของรัสเซียที่เสนอโดยบรรดาเจ้าที่ของสหภาพยุโรป รังแต่จะเพิ่มรายได้ด้านน้ำมันของมอสโกจากความเห็นของนอร์เบิร์ตนะครับ หัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจและวิจัยยุคใหม่ของบริษัทจูเลียสเบลนะครับธุรกิจ บริการ private banking ชั้นนำของประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะมีผลเสียมากกว่าผลดีของฝั่งสหภาพยุโรปในขณะที่ญี่ปุ่น ก็กร้าวนะครับแบนน้ำมันรัสเซีย แม้ พึ่งพิงนำเข้าสูงค่อนข้างจะมาก ญี่ปุ่นจะแบนการนำเข้าน้ำมันของรัสเซียโดยการ โดยหลักการส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวของกลุ่มประเทศ อุตสาหกรรมชั้นนำของโลกหรือกลุ่ม จี เจ็ด ที่รณรงค์เล่นงานรัสเซียตอบโต้กรณีรุกรานยูเครน จากคำแถลงของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะหลังประชุมออนไลน์กับผู้นำ จี เจ็ด อย่างเป็นทางการซึ่งฝั่งของญี่ปุ่นนั้นก็ยืนข้างของฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ล็อกฮีดเตรียมเพิ่มกำลังการผลิตนะครับจรวดพิฆาตถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะครับหลังส่งไปช่วยยูเครนสู้รัสเซีย ล็อกฮีดมาตินคอร์ปบริษัทผู้ผลิตอาวุธที่มีแผน เพิ่มกำลังการผลิตจรวดพิฆาตนะครับเจฟลิน เกือบเท่าตัวต่ออาวุธต่อต้านรถถังสหรัฐอเมริกาส่งช่วย ยูเครนสู้รบ ด้านการรุกรานของรัสเซียจากการเปิดเผยของ ซี อี โอ ระหว่างการให้สัมภาษณ์ที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็ให้เงินสนับสนุนไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ฝ่ายค้านแฉคลังอาวุธของสหรัฐอเมริการ่อยหรอหลังเร่งรีบส่งนะครับอาวุธให้กับยูเครนกระทบการช่วยเหลือไต้หวันรับมือจีน ไมค์ กัลลาเกอร์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรครีพับลิกันจากรัฐ วิสคอนซินนะครับอ้างว่าการที่สหรัฐเร่งรีบส่งมอบอาวุธแก่ยูเครนเผาผลาญคลังอาวุธมหาศาลที่สะสมมานานหลายปีกัดเซาะศักยภาพวอชิงตันในการจัดหาอาวุธ แก่ไต้หวันไปพร้อมๆกันท่ามกลางความเป็นไปได้ที่จะเกิดความขัดแย้งกับจีนในขณะที่เป็นที่ฮือฮาอย่างมากลีออนมัสทวิตเตอร์ขึ้นมา บอกว่าเขาอาจจะตายปริศนา หลังช่วยยูเครนจนโดนรัสเซียนะครับหมายหัว ทำเอา ชาวเน็ตตกอกตกใจเมื่อลีออนมัสมหาเศรษฐีคนดังเจ้าของกิจการเทสลานะครับ SpaceX ล่าสุดคือ Twitter ออกมา โพสต์ทำนองว่าตนอาจจะเสียชีวิตอย่างปริศนาหลังจากที่ไป หาเรื่องกับเขาใหญ่ อย่างขาใหญ่ฮะอย่างรัสเซียนะครับซึ่งประธานาธิบดีปูตินเนี่ยได้เริ่มเปิดสงคราม นะก็เป็นการเคลื่อนไหวของลีออนมัสนะซึ่งทำการซื้อ Twitter ไป ประธานาธิบดีรัฐมนตรี ของจีนก็ชี้สหรัฐอเมริกาช่วยสังเวยยูเครนนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองลั่นปักกิ่งไม่กลัวถูกรุกคว่ำบาตรเหมือนรัสเซีย นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกามีการเตือนอย่างเป็นทางการให้ให้สหรัฐระวังผลลัพธ์ที่อาจจะไม่คาดเดา หากคิดจะใช้ไต้หวันเป็นเครื่องมือเล่นงานจีนพร้อมย้ำว่าปักกิ่งไม่หวั่นเกรงจะถูกคว่ำบาตรเหมือนรัสเซียถูกดำเนินการ นะครับในเวทีเสวนาด้านความมั่นคงออนไลน์ที่จัดโดยสมาคมทูตสาธารณะ แห่งประเทศจีนนะครับและมหาวิทยาลัยเหรินเหมินนะครับเมื่อค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาเหรินระบุว่า น่าขำที่ตะวันตกได้โยนให้จีนรับผิดชอบเรื่องรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครนและชี้ว่าสหรัฐอเมริกากำลังใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิเพื่อผลประโยชน์ด้านภูมิศาสตร์ของตัวเองเมื่อเอ่ยถึงคำเตือนของสหรัฐอเมริกาที่ว่าจีนอาจจะโดนลงโทษทางเศรษฐกิจแบบเดียวกันกับที่รัสเซียโดนหากคิดรุกรานไต้หวัน ชี้ว่าเหลินชี้ว่านะครับจีนต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวกันและเมื่อนั้นการคว่ำบาตรการโดดเดี่ยวใดๆย่อมไม่สามารถทำให้จีนนะฮะเกรงกลัวได้นะครับนั่นคือการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วล่ะนะครับในขณะที่บังเกเลียฮะขู่วีโต้มาตรการแบนการนำเข้าน้ำมันของรัสเซียหากไม่รับการผ่อนปรนจาก อี ยู รัฐบาลบังเกเลียนะครับขู่จะใช้สิทธิ์วีโต้คัดค้านมาตรการแบนการนำเข้าน้ำมันดิบรัสเซียที่เสนอโดยบรรดาเจ้าที่สหภาพยุโรปหากว่าบัลแกเรียไม่ได้รับการยกเว้น ให้ยังสามารถซื้อน้ำมันจากแดนหมีขาวต่อไปได้ นะครับโดยเขาระบุว่าจะมีการหารือกันวันพรุ่งนี้นะครับและจำเป็นต้องมีการประชุมผู้นำ อี ยู เพื่อหาข้อสรุปแต่เราก็แสดงจุดยืน ชัดเจนว่าบางประเทศได้รับการผ่อนปรนเราต้องได้ด้วยเช่นกันนะซึ่งตอนนี้โดยส่วนใหญ่ก็ไม่เอาด้วยมาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวเพราะไม่รู้จะไปซื้อน้ำมันจากไหน ในขณะที่เรื่องการเลือกตั้งฟิลิปปินส์สุดคึกคักฮะประชาชนนะแห่ต่อแถว ใช้สิทธิ์บองบองลูกชายของเผด็จการมาโกสคว้าชัยชนะ ยิงดับสามคนกลางคูหาเลือกตั้ง นะครับรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานฟิลิปปินส์เปิดฉากการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ นะครับพบประชาชนออกไปใช้สิทธิ์อย่างหนาแน่นต่อแถวนะฮะยาวรอหย่อนบัตร เกิดเหตุยิงกันที่คูหาเลือกตั้งทางใต้เจ้าที่รักษาความปลอดภัยคูหาดับสาม บองบองมาโกสบุตรชายอดีตประธานาธิบดีนะครับเฟอร์ดินานด์มาโกสนะครับผู้อื้อฉาวจ่อคว้าชัยชนะเป็นผู้นำประธานาธิบดีของมะนิลาเป็นครั้งแรก ในรอบ สามสิบหก ปีในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินเดือดแน่นอนฮะผู้บริหารของ อี ยู เสนอยึด ทุนสำรองของรัสเซียเข้าไปทำการฟื้นฟูยูเครน หัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปแนะนำให้ อี ยู นะครับนำทุนสำรองของรัสเซีย ที่ตะวันตกอายัดไว้ใช้ในการฟื้นฟูบ้านเมืองของยูเครนภายหลังที่สงครามสงบลงโดยอ้างตรรกะเดียวกับสหรัฐอเมริกายึดทุนสำรองของอัฟกานิสถาน นะครับ สหรัฐอเมริกาและ อี ยู ใช้มาตรการอายัดทุนสำรองระหว่างประเทศที่ธนาคารกลางรัสเซียฝากไว้ตามสถาบันการเงินต่างๆทางตะวันตกหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินส่งกองทัพรุกรานยูเครนเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยอ้างว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางทหารนะครับ บอเรลได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ อี ยู จะทำตามอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งได้อายัดเงินจำนวน เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ของธนาคารกลางของอัฟกานิสถานไว้หลังจากที่กลุ่มตาลิบันกลับมาทำการยึดครองได้สำเร็จนะเมื่อปีที่ผ่านมา ในเชิงปรากฏการณ์นะครับหากนำมาวิเคราะห์เราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ใช้วิธีการบีบรัดโจมตีทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญนะครับในขณะที่ยูเครนก็กำลังเผชิญปัญหาจากการบุกของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง การโจมตีเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเรียกว่าสงครามเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นลุกลามบานปลายฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทอง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินตอนนี้ก็ผันผวนปั่นป่วนนะครับมาตรการที่มีการเสนอนะครับของผู้บริหาร อี ยู ที่จะทำการยึดทุนสำรองของรัสเซีย นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้สหรัฐอเมริกานะครับก็ค่อนข้างจะแสดงตัวชัดเจนนะครับแล้วก็ทางรัสเซียก็ประณามการกระทำของสหรัฐอเมริกาที่ให้การสนับสนุนยูเครนอย่างเป็นทางการล่าสุดภรรยาของประธานาธิบดีโจไบเดนเดินทางไปที่ยูเครนนะครับพบกับภรรยาของประธานาธิบดีนะครับของยูเครนนะครับซึ่งส่งผลทำให้งานนี้ลากยาวและย่อมมีมาตรการตอบโต้กลับมาจากฝั่งของรัสเซียแน่นอน ในเชิงงานสังเคราะห์มาถามกันว่าใครได้ประโยชน์จากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนนะฮะจากการปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆตอนนี้ปรากฏว่าไม่เพียงพอต้องมีการผลิตจรวดเพิ่มเติมเพื่อส่งไปยังยูเครน ขณะเดียวกันก็มีการประเมินว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ สหรัฐอเมริกาจะไม่มีเพียงพอ สนับสนุนไปยังฝั่งไต้หวัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะก็ประกาศชัดเจนว่าจะใช้ ไต้หวันเป็นสมรภูมิเหมือนกับใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิโดยสหรัฐใช้พื้นที่ลักษณะดังกล่าวเนี่ย นะ ทางจีนเขาก็ไม่กลัวเหมือนกัน นะครับพร้อมที่จะเผชิญหน้าและก็ไม่สนเรื่องมาตรการคว่ำบาตรที่สหรัฐอเมริกาจะทำกับจีน นะตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเป็นตัวไล่ล่านะครับ ประเทศอย่างรัสเซียและกำลังพยายามเล่นงานจีนเพื่อที่จะโจมตีทางเศรษฐกิจนะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเผชิญกับโรคระบาดใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมามีคนตายเป็นล้านคนในสหรัฐหลายล้านคนในสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกายังคงเผชิญกับการสั่นไหวหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเข้ามาดำรงตำแหน่งได้หนึ่งปี ปรากฏว่าคะแนนนิยมของเขากำลังตกอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนนะซึ่งอายุมาก แปดสิบ กว่าปีแล้วหลงหลงลืมลืมทำให้ตอนนี้สหรัฐอเมริกา รุกแต่ก็ค่อนข้างจะสั่นคลอน จากปรากฏการณ์จากแนวทางที่เกิดขึ้นจะใช้ความพยายามในการคว่ำบาตรรัสเซีย นะครับโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานนะล่าสุดก็ไม่ประสบความสำเร็จกลุ่ม EU ก็ไม่ใช้คำพูดว่าเป็นการรุกรานสำหรับการบุกเข้ายูเครนทำให้รัสเซียเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสถานการณ์เดือนพฤษภาคมสังเกตให้ดีตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่หก นะครับสิบหก ยี่สิบห้านะครับสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับจากปัจจัยภายนอกประเทศส่งผลกระทบนะครับมายังประเทศไทยไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองแต่โชคดีฮะประเทศไทยมีข่าวนะเรื่องพระมีข่าวเรื่องของแตงโมมีข่าวเรื่องอื่นๆมาทำการกบกล่าวอยู่ตลอด ขณะเดียวกันการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลของประเทศไทยใช้หลักประชานิยมหรือประชารัฐแก้ไขปัญหาโดยตรงจ่ายเงินให้กับประชาชนโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านโครงการต่างๆนะครับโดยเฉพาะโครงการก่อสร้างเพื่อใช้ในซึ่งสุดท้ายเนี่ยปลายทางของมันก็จะมีค่าคอมมิชชั่นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตนะตอนนี้ก็มุ่งไป ใน เรื่องของการอุดหนุนประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นเงินคนแก่เงินโครงการประชารัฐนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็กำลังทำโครงการนะครับ เรียกว่าคนละครึ่งเฟสห้านะครับในระหว่างนี้ก็เร่งทำการส่งออกจากสงครามที่เกิดขึ้นนะถือว่าเป็นวิกฤตทั่วโลกแต่เป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยที่สามารถที่จะขายสินค้าได้ดีขึ้นโดยระยะสองปีที่ผ่านมาในช่วงโควิด สิบเก้า ยอดการส่งออกของเราพุ่งขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน